กราบสบาย <coughs>
โอ้ยไม่ยังนอนสบายดีพี่น้อง
สมัครหมักเพชร กราบสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง แตงผ้าขาวก่อน อันนี้เป็นเผาหมักลิ้นไหม้พี่น้อง
วันนี้ก็
นี่กระป่นกบ
มันที่ป่นกบหน่อยกบหน่อยพี่น้องเลย
มีหมักแตงมีหมักกระทินน้ำพี่น้องมือนี่ ป่นกบหน่อยกินแรง
น้อยเพิ่นได้ภาพบันทึกแห่
หมักลิ้นไหม้สี่หน่วยพี่น้องเลย เผา
เนี่ยตึกแห่หลาย
บ่ วันนี้พามบ่ไปตึก
โอ้ยเขาขาด
บ่แม่นแม่ยาย Ngơng บ่
ป่าลูกบอลเลย เขียนแด่
ถ้าแม่นอีแม่บ่ไปบ่ไปเนาะบ่ได้หัดกบมากิน
บ่
ให้แม่บ่ไปเปิดไปเขี่ย พี่น้องอาหารแรงเฮามื้อนี้ แซ่บๆเด้อพี่น้อง ป่นกบน้อยแต่บ่ได้ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องกระเพาะยาย Ngơng ถามหา จะกระเพาะไป <laughs> หน่อไม้ส้มกระเบิดอีกนะตั้งแต่มื้อดำหน้าพู้น
มันสมเบิดแต่ละกะ
นั่นก็ใส่แล้วเนาะ
ข้าวต้มอันนั้นมันก็เบิด
เขียนยังจะเรื่องของหน่อยหรือว่าพวกเสือ
เขียดแอ
แอนี่แหละ
พอเอาถ้วยมาแน่ถ้วยดินเด้อถ้วยห้าม
เอาเลย
เออได้แล้ว พอ อีอันนี้ เบิ่งแม่ให้เบิ่งในโคกนะ
เขาทุกคน
คือบ่
คือยังนะ
เอาแคปอ่ะ
เบิ่ง
จะสิไปกินข้าวบ่หรือกินนี้
บ่นะ
เออ บ่ต้องกินก็ขึ้นมากินนำกัน
ชิมดูนะ จะเอาไปว่าเข้มอีก
เบิ่ง พอดี
ก็ดีบ่
พอดีแซ่บ
เมื่อจังหันถือใจยักคู่บูนอยู่ดอกแขวบ่มี
<laughs> ยาคู่แขวบ่มี
ยักคู่บ่มีแขว เขาถ้วยป่นจ้ะเลยเนาะ แม่งจุดจีกันละ ตักซองถ้วยทำไม
เอาอีกบ่
เฮ็ดซองถ้วยมันจะบ่ยากมือกัน
อาหารแซ่บพี่น้องเบิ่งยายจักบาทเบิ่งดู เรียบร้อยมา พร้อมรับประทานแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ป่นกบน้อย
มา
หาเช้ากินค่ำ หาเพลกินค่ำ
หมักม่วงย่างหน่วยเดียว หล่น
เข้ามาพ่อ
พูดโทษครับหัวมาก นั่นแน่ มันมาลากสิ่งแน่
เข้ามาเข้ามา
ลาบซีน ตามไหม
โอ้ไปลากข่อยไปลาก
โอ้ย
ไปลาบเลย
อืม
อย่างนะ
ยังอยู่พี่วะ
สบายดีพี่น้อง งูกินข้าวบ่ ปนครบหน่อยครับเหลือ หมอกิน
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อถูกๆทุกคนเนาะถูกๆประเทศถูกๆ FC เนาะที่มาชมมาใหญ่เงิ่งนี่ มากินน้ำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง
ข้างเกลือมาอยู่
มาเด้อ ลูกสาวลูกชายทางเมืองนอกก็มากินน้ำกันแซ่บๆเด้อ เพิ่นบอกเอาไปขางนั้นเจ็บขาไปขางนั้น คุยนั่งขางนั้น
โอ้นี่แก่เนาะอยู่ใหม่เนาะ
แก่ล่ะ มันพ้นบ่โต๊ะ
พี่น้องเอ้ย มากินข้าวแรกน้ำกันพี่น้อง โอ้ย มันเป็นยัง
บอกฟันเนาะ
เจอสมัครเอง
เบิ่งกินนะ จาม
สบายดีพี่น้อง
เมื่อก็เขียนหน้าบอก
แม่แกงใส่น้ำมันมื้ออื่น
แม่แกงหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ไร
ไม่ใช่
อยู่บ่จะมาเอากันเด้
เราคือบ่ปล่อยมาอ่ะ
หึ
เกลียดเนาะ
จะแอกนะ
อืม ฟังมาเหรอ
มะเขือตัวแขกอะนะ เอามีดไหมนะบ่มีเล็บยิกเด้
ดูเขียวมาฮะ
แม่มา
มันชวนน่ะ
มันเป็นมะเขือขืนนะ
อืม
โอ้ยแก่จัง
คืนว่าหน้าค่ะบ่มีน้ำเนาะ
ขืนทางว่ามีน้ำ
อืม กินมันก็ดีไอ้
อืม
คือพ่อแล้วฮะ
ก่อน
อืม เขายาดำหมด
เดี๋ยวอายุ
โอ้โหแล้ว
มันแล้วให้นะ
คนลายลายฮะ
น้ำมันแล้วให้นะเราค่อยมื่นนะจียา
เรียนยาวะ
อืม
เพื่อนกับพ่อสำนัก
อืมหมดนะ กล้าไปกัน
แซ่บบริพี่น้องเลย
น้ำก้นอันนั้นเด้อ ก้นตอมขลาเป็นเตรียมที่อยู่
อยากอยู่ใจแล้วก็
กระดูดเบิดเบิดอันนะ
แล้วข้ามให้อ่ะ
เอาจองมาเนี่ย
มันแล้วบวงข้าง
โอ้ยกันจะดูตัวนี้กัน น้องช่องช้ำน้องเวลาบดู พ่อนะ
บุงกันยังร้ายอยู่เนาะ
มันโลกากันยากว่า มันแต่หยา ไม่เปิดห้าเอาผลอ่ะ
แต่อีแม่เปิดกบหน่อยเพราะว่า
ใครจะมีโลกง่าย ปล่อย
พอแล้วก็แต่พูดเรื่องเลย
ความมีโลกยากเขามีหยาโอ้ย
เอาไว้แล้วนะ
ต่อมาจะบุ้งขายหาไก่มัน
มื้ออื่นเนี่ยวันที่7
อืม
มาลำเหลือง
เออแล้วค่ะมันมี
แล้ว
ก็มีแหละ
ตะ
ราแขกผมบอก
โย่ <laughs>
ราแขกก็ไป
พาแขกก็สิไปโปวดเรื่องเล่าพี่น้องอยู่บ้านหลังดาวผม
ก็แล้ว ถ้าดีก็มา
อืม
มันไงเคี้ยวจะไป
มีผลงานเฮือน
อืม
อยู่คือเก่าและอาติครับ
เนี่ย
อาเต้
เนี่ยกูข้ามก็มาอีก
โอ้ยยอมเมื่อบ่จ๊ะ
อืม มันไม่มาดอกห้องสิบวชแต่พรรษาผม
อืม
เออแล้วมามื้อนี้บ่เออมื้อ
อ่าฮะ
พ่อใหญ่อาเต้ มาลาเมียไปบวช
บวชซะก่อน
ว่าเขาบวชให้แล้ว บอกเมียไปถามเขาก่อน
อืม
สิรอมาได้ตัวเดียว
ถามข้างแม่เขายังบวชให้
อืม เป็นน้องนั่งมันเต้าสิอืม
เบิดแล้ว แซงยัง
ตัวยังไง
ตัวมาเอาหรือไม่เนี่ยพอ
อืม
อืม
โยเนี่ยพอบุญเนี่ยคือบุญจะบ่ได้กินแล้วเนาะ
อืม
ป้าไหนฮะเผาซองหน่วยนะ
ไอ้ก็เนาะเรื่องอื่นค่ะมันไม่อะไร
ลูกแค้นแม่นซินใช่ปะ
อืม
ชื่อเรื่องมันชื่อขนาด
มันก็อ่านกูพ่อไอ้สองตาเลยเรื่อง ข้าวเจ้าคนเหรอ คนเพิ่มคักเลย ก็เอาวันห่างแล้วเพิ่ง
นางก็มันไปกี่มากระจายเถื่อช่องเส้นช่องเส้นกับพ่อ
ป้าบ่พอหน้าเขางาม
พ่อ
หัวก็หน่อยเหรอ
มันบอกว่าจะวานทีเด้อ ห่างแล้ว นี่แต่บนที่เดี๋ยวยังลำอยู่นะบอก
ตัวทางหลุมมันหมากอ่อนนะถ้าเอาหน่อยแก่พวกเครื่อง
หมักคือแรงไตแรงเนื้อ โอ้ยในต่อกันเพราะในอ่อนกว่าเนาะ
แล้วมาห่อแล้วก็ระบบ
อืมมันจะเข้า
เต้มันบดีใจเด่นดงๆบ่
โอ้ยยิ้มไปเปื่อยคนใหญ่มาก
เรามาหอดกับน้องคือน้องอะไรมาใส่เช้าเขตมาพึ่งจำมาโน่มาเอายังหันไปหาเราญาติมาเตะหายน้ำ
แบบนั้นแหละมาดิวะ
อดบ่ได้แล้วกินหอดลาน
บอ บัดสิขึ้นเมืองมาเลยเนาะ เผื่อชิญะบักเต้อันนี้ห้องเรามาแต่เมือง
อืม
เราแล้วจะเรียกไปเมืองแล้วก็ลงมาเนาะ
เพิ่นสิมาบวชอยู่บ้านเพิ่น บ้านบ่อนเช้าซุยไปกับเพิ่นจะพามพุ่นล่ะ แถวบ้านเฮา
อยู่บ้านเฮาเขาต้องเอาเมียไป ถามขักแน่ บ่ได้ผิดได้พานกันบ่ ตั้งให้บวชบ่
อืมขันเขตนี่นะ
เออเขียนเฮา
อืม
จะถามแล้วไปถาม
อืมแต่ว่าผมไม่เมียน่ะ
อ่า
อืม
มันถูกเมียนะ เมียก็ยอมให้บวชแต่เขาเฮ็ดได้ เมียบ่ให้บวชเขาบ่เฮ็ดได้
บ่แล้วก็ได้
มันเป็นหยัง
มันครบเลยบ่ อยู่ที่น่ะ
หึ หึ
บ่ครบนาทีเลยบ่
เจ้าบวชไปแล้วมีปัญหาได้หาไปด่ากันนะพาเรื่องเด้อ
ไปเบิ่งเนาะ
อืม
เขาเฮ็ด
10
หึ
10
อีก
หมอนี่ไปหมอก็บอกเลยมันติดสาวมันอยากจะบวช เขาก็บอกเลยมีปัญหาเนี่ยเขาก็หย่าแล้ว
พอ
โอ้ยตาย
หมอเนี่ย หมอนี่บอก มงบนซอย ว่าเว้นจะป่าว่าจะมาโต้จะป่า เขาอยากให้เราบวชอยากบวช เราก็มีกรรมในตัวเองเลยว่า บอกหมอ
เจ้าแพ้หมักแตงให้ เป็นไงใช่เหรอ
มีก็มีน้อยเมื่อเนาะ
ไปคลิป พอแล้ว11เดี๋ยวไปแล้ว
หมอก็ดีใจแล้วหมอติงเนาะแล้วหายใหญ่เวิร์ดเลย
อืม
จะหายน้อยหวาน
บายพี่น้อง
เดี๋ยวปอกแล้วกินน้ำพี่น้องอยู่ดีไม่สุขทุกคนแล้วพี่น้อง
กับดองหน้าก็ยังหา